11
แน่
ต้อนรับนะคะกลับมาอยู่กันต่อค่ะกับ
ไง
Dara Daily News นะคะ
ให้แล้ว
แล้วก็ต้อนรับน้องๆจาก F9 เองนะคะ
เย้ นี่
ต้อนรับน้องไอซ์น้องโซ่น้องไบร์ท
ดิฉันจะบอกว่าถ้าสตูเราเป็น Impact Arena ฉันจะเอาจากข้างนอกเข้ามาเยอะกว่านี้
ใช่แล้ว
นี่เข้ามาได้เพียงนิดเดียว
ภายเดี๋ยวนี้คือเป็นตัวแทนนะคะ
สตูเล็กสตูเล็ก
เราคัดมาเรียบร้อยแล้วจากไซส์นั่นเองนะคะ
อะไรล่ะเอาหัวหน้า leader เข้ามาไงเอาหัวหน้าทีมเข้ามา
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่แล้ว อ่ะต้อนรับเป็นทางการนะคะ กับทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ
เออ
น้องๆ3คนของเราเองนะคะแชมป์คนใหม่ล่าสุดจากเวที
ค่ะ ใช่
F9
หญิงสาวคนที่สองนะจ๊ะในบ้านนี้
เอง ใช่แล้วอ่ะให้ทั้ง3คนทักทายคุณผู้ชม Dara Daily News หน่อยค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ IF9 ค่ะ
น้องไอ
น้องไอ
ซ์
ซ์นะคะแชมป์ของเรา
สวัสดีครับโซ่ AF9 ครับ
ค่ะน้องโซ่ค่ะ
สวัสดีครับไบรท์ AF9 ครับ
นี่แล้วก็ไบรท์เองนะคะ
วันนี้มากัน3คนอย่างที่บอกส่งตัวแทนมานะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสัก12คนถ้าขนกันมาหมดเนี่ยเกรงว่าเนี่ยพวกพี่ต้องเนรเทศออกไปข้างนอก
ค่ะ ใช่ เออ
นะก็เลยเลือกมา3คนละกันที่1ที่2ที่3ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่ะไหนๆก็ออกมาจากบ้านแล้ว นะถามความรู้สึกก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างออกมาจากบ้านหมาดๆมาเจอโลกของความจริงมาเจอแฟนคลับเนาะ
เป็นยังไงบ้าง โอ้
อ่ะถามน้องไอซ์ก่อนก็ได้เป็นแชมป์
ก็ยากกว่าที่คิดไว้ค่ะ คิดว่าอยู่ในบ้านยากแล้วแบบ
เออ
ต้องตื่นขึ้นมาเรียนทุกวันแล้วก็แบบมีคลาสตลอดโอ๊ยทำไมเหนื่อยจังเลยแต่พอออกมาแล้วแบบ
ค่ะ
คูณสามอะค่ะแบบ
คูณ3
ใช
เจ๊ว่าคูณ 10คูณอะไรอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆนะ
่ ใช่เพราะว่าปกติเราตื่นประมาณ8-9โมงใช่ไหมคะรอเรียน10โมงเงี้ยแต่ทุกวันนี้เราต้องแบบเริ่มตั้งแต่ตี
ค่ะ
4ตี 5ทุกวันกว่าจะเสร็จก็เลยเที่ยงคืนไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแล
นี่ไง
เหนื่อย
สุขภาพมากขึ้นใช่
ตื่นตี 4ตี 5ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนอนต่อนั่นเองนะคะ
แล้วนอนต่อนั่นพวกเรา
เอาเหรอแต่น้องคือเขาตื่นตี
นอนต่อแล้ว
4ตี 5นี่คือมาทำงานเลยลุยเลย
ทำงานค่ะทำงาน
ออกมาจัดเต็มมากโซ่ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ สนุกครับได้แบบได้ทำงานแบบไปพบสื่อ
ครับ
และได้แบบ ถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ยครับมันสนุกตื่นเต้นแล้วก็มีพวกพี่ๆแฟนคลับคอยมาเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยครับมันสนุก
เหมือนฉันดูดาราเกาหลีเลยนะชั้นบนเนาะ
สนุกดีครับแล้วก็
ทั้งสอง
แล้วชั้นล่างอะค่ะ
แบบว่า
อะไรนะคะนางเอกไง
ชั้นล่าง โอเค
นางเอกนางเอก
เหมือนดาราเกาหลีเนาะ
น้องบอกสนุก สนุกนะจ๊ะ
รายบ้าง
ของไบร์ทออกมาครั้งแรกก็โอ้โหตกใจเลยครับ
ทำไมคะใครทำอะไรไปบอกพี่มา
ไม่ใช่ครับ แบบอยู่ดีๆโอ้โหแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตามมาเต็มหมดเลยครับ แบบ
ตามมาเต็มหมด
ไปที่ไหนเราก็ตามเรามาตลอดแล้วก็ เหมือนว่าได้ทำงานใหม่ๆอะฮะแบบ ถ้าไม่ติด AF อย่างเงี้ยก็ไม่เคยได้มาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เจออะไรแบบนี้เนาะ
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่ไม่ได้มาเจอพี่ๆสองคนนะ
อ๋อเป็นไงล่ะนี่คือแฟนคลับ
ส่วนเดียวสำหรับส่วนเยอะกว่านี้ข้างนอกเต็มเลยค่ะ
อยากมีแฟนคลับไหมมีแฟนคลับไหมพี่ขับได้นะ
ใช่ครับ แฟนคลับ แฟนคลับเป็นพี่ชายแล้วกันครับ
เออโอเคโอเคโอเค
โอ้ โถโถโถ
ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะงั้นขอย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่านะย้อนกลับเข้าไปตอนอยู่ในบ้านทั้ง 3คนเนี่ยมาประกวดได้ยังไงเคยดูแบบรุ่นก่อนๆรุ่นป้าไม่ต้องถามอาจจะนานไปอย่าง 2 3 4 5อะไรเคยดูกันบ้างไหม
จ้ะ เออ เออ
หนูดูมาแต่รุ่นพี่เลยค่ะ
ดูตั้งแต่รุ่นซีแนมเลยเป็นยังไงบ้างตอนที่เรานั่งดู
หนูจำเพลงพี่ได้ด้วย
เออเออ
น่ากลัวเนาะเป็นผู้หญิงน่ากลัว
ก็ดูมาตั้งแต่รุ่นแรกค่ะ แล้วรู้สึกว่ารายการเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกอะ่ะ
อ๋อ
เพราะมันไม่เคยมีมาก่อนแบบเรียลิตี้มาร้องเพลงกัน 24 ชั่วโมง
ค่ะ เออ
เต้นด้วย acting ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากเข้ามาอยู่แต่ตอนนั้นอายุไม่ถึง
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
อืม
ตอนนั้นประมาณ 7-8 ขวบค่ะ
อ๋อดูตั้งแต่เด็กเลยนะ
<laughs> แต่ว่า
ใช้คำว่า 7-8 ขวบซึ่งตอนนั้นฉันถึงแล้ว 18 19 ห่างกันน้อย10ไม่10ก็10
เออ
ปี
เอ้ยเรื่องตอนแรกเราไม่คุยกันดีกว่าต่อเนื่องเลยลูกต่อเนื่อง
ลาเล่นลาเล่น
แล้วทำไมหนูเพิ่งประกวดล่ะคะ
เลย
ก็
รุ่น3รุ่น4รุ่น5อย่างเงี้ยได้มาไหม
มารุ่น 6ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ตกรอบก็เลย
อืม
ยังสู้ต่อ
ก็ไปเตรียมตัวมาอย่างดีเยี่ยมค่ะ ก็มาอีกทีหนึ่งก็คือรุ่นนี้เลย
ฟาดแชมป์หน่อยนะ
เออ
ฟาดแชมป์หน่อยนะจ๊ะ
ไปเตรียมตัวเป็นอย่างดีเยี่ยม
ข้างบนบ้างเคยดูหรือว่าอะไรไหมทำไมถึงประกวด
โซ่ล่ะ
ไม่เคยดูเลยครับก็แบบดูแค่แบบผ่านๆคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับวันเสาร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ที่ประกวดเพราะว่าแบบผมไม่เลือกเจาะจงเฉพาะเวทีเอครับก็ ทุกเวทีครับ
อ๋อแสดงว่าไปมาหลายเวที
อืม
แต่ไม่เคยเข้ารอบเลยครับ
คือโดยส่วนจะชอบร้องเพลงหรือว่าไงเอ่ย
ครับชอบร้องเพลงครับแล้วก็ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมถึงมาประกวด AF ลองสุ่มดู
ครับก็แบบพอมันได้แบบพอมาประกวดปุ๊บ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบจะถึงมีมาถึงวันเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วพอได้เป็นไง
ก็พอ มันโหสุดยอดครับแบบ
อืม
น้องเขาพูดน้อยดีเนาะ
ตั้งแต่แบบ
นี่
น่ารักน่ารัก
มาตั้งแต่วันแรกครับแบบเหมือนแบบ
ครับ
เราก็พอกลับมาย้อนดูตัวเองครับมันพัฒนาขึ้น
อืม
เนาะมันจะเกิดการเรียนรู้ไงมี
มากครับ
ใช่
อาจารย์สอนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละมันคือความตั้งใจไงคือเรามีความฝันใช่ไหมชื่นชอบการร้องเพลงไม่ว่าจะมีโอกาสที่เวทีไหนเราก็อยากจะไปแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันของน้องโซ่แล้วนั่นเองนะคะไบรท์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
เออ ใช่ ไบรท์
ของไบร์ทก็ AF นะฮะ ก็เคยดูเฉพาะวันเสาร์ครับที่บ้านไม่ได้ติดทรู
ครับ
ซึ่งรุ่นนี้ยังไม่มีวันเสาร์ช่อง 9โอเคไม่ทันแน่ๆไม่ทัน
เออ
ก็ได้ดูแต่วันเสาร์
ครับ
ก็เลยแบบ เหมือนว่าเราก็รักการร้องเพลงใช่ไหมฮะ แล้วก็ประกวดในเวทีต่างๆ
จ้ะ
เล็ก ๆ อะไรอย่างนี้มาบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนเราอยากเป็นศิลปินสักทีอะครับ ก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
เห็นว่ารายการ AF เนี่ยมันเหมือนเป็นทางที่นำไปสู่แบบวงการบันเทิงด้วย
ค่ะ
แบบ ไปถึงฝันของเราที่อยากเป็นศิลปินนักร้องด้วย
อืม
แล้วก็เราก็เลย เข้ามาประกวดในรายการนี้ครับ
อืม
แต่ละคนก็มีความฝันแตกต่างกัน
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนนะคะก็ได้มายืนอยู่ที่จุดนี้แล้วนั่นเอง
นะแล้วก็ ใช่
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนมีรางวัลการันตีแล้วแอบได้ยินมาว่าแต่ละคนกำลังจะมีซิงเกิลเดี่ยวอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะก็
น้องโซ่น้องไอซ์น้องไอซ์
ค่ะก็ พวกเราก็กำลังจะออกอัลบั้มค่ะรวม 12 คน 12 เพลงนะคะ ก็เป็นอัลบั้มที่ตรงกับคอนเซปต์ของพวกเราที่
ค่ะ
ตั้งแต่มาประกวดนะคะ ปี 9 ก็คือ 9 ให้เกินฝัน
ค่ะ
ค่ะ อัลบั้มนี้ก็คือ True AF9 เกินคาดค่ะ ก็คือเราก็จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็เกินคาดอยู่ในอัลบั้มนี้แน่นอนก็คือเหมือนอะไรก็ตามที่ไม่เคยเห็นหรือว่าอยากจะเห็นจากพวกเรา 12 คนเนี่ย ก็จะพยายามใส่เข้ามาในอัลบั้มนี้ค่ะ
โอ้แอบแง้มบอกหน่อยได้ไหมคะว่า ถ้าเกิดโดยส่วนตัวของทั้ง3คนแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่แบบเราคาดไม่ถึงที่จะได้ดูกันในอัลบั้มนี้
แนวแนวหรือว่าแบบในบ้านไม่ได้ทำออกมาจะทำอะไรเงี้ย
เออ ใบหัวเราะแปลว่าต้องมีอะไรแบบพิเศษแน่ๆเลยอ่ะ
มีครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออหัวเราะแบบนี้เนี่ย
ต้องให้ผู้ชมติดตามเอาเองต้องมาดูคอนเสิร์ตนี้ถึงจะรู้ครับ
ใช่บอกไม่ได้ครับมันเป็นความลับ
เหรอแอบบอกหน่อยแอบบอกหน่อยเผื่อแบบว่าแนวเพลงละกันแนวเพลงเพราะแต่ละคนนี่เหมือนว่าทราบมาแล้วว่าเราจะได้ร้องเพลงอะไร
เออ เพราะ12 คนมันต้อง 12แบบสิเวลาทำเพลงถูก
ค่ะ
เออ
ปะ
ใช่ค่ะ ก็ 12 คนก็จะเป็น 12 แบบเลย แต่ว่าก็ยังคงความเป็น character ของตัวเองอะค่ะ ก็อย่างโซ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็น character ซนๆ ก็คงจะเป็นแบบนั้น เพลงก็เป็นแนวนั้นอยู่
อืม
แต่ว่าอาจจะมีอะไรที่แบบว่า น่าติดตามมากกว่านั้นที่ต้อง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เออ
อาจจะมีเต้น popping แบ่งร่างอะไรเพิ่ม
ไปฟังเอง
แยกคอออกจากตัวเงี้ยเหรอ
ขึ้นหรือเปล่า ต้องไปดูเอา
เออ
อย่างนี้
เออแล้วไอซ์ล่ะแล้วไอซ์ล่ะ
ของไอก็เป็น character เดิมค่ะ เพลงก็เป็นเพลงเร็ว pop dance ค่ะ
อืม
เออ
นี
แบบนี้นะอ่ะ
่ ไบร์ทล่ะไบร์ทล่ะไบร์ทอะเป็นไงไบร์ทเป็นไง
อ่ะบายบายบาย
ใบก็ จะออกแนวที่ทุกคนเห็นกันครับก็คือ อินดี้หรือว่าอาจจะเป็นป๊อปป๊อปเล็กน้อยใช่มันจะผสมผสมกันครับ
เอ อ
หล่อๆมาหล่อๆพอ
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนสำหรับอัลบั้มนี้
งี้ ใช่แล้วแล้วก็เพื่อนที่เหลือด้วยเนาะ
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ต้องไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
ใช่
คอนเสิร์ต
เออมีเมื่อไหร่มีเมื่อไหร่ออกมาจากบ้านต้องมีการรวมตัวเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตอะไรยังไง เมาเมา ค่ะ
วันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ คอนเสิร์ต 9 True AF 9 เกินคาดค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะเป็นการมาเจอกับแฟนหลังจากที่ออกมาจากบ้านแล้วใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมคะและความพิเศษหลายอย่างที่บอกว่าอัลบั้มเนี่ยก็มีอะไรที่แบบเกินคาดอยู่แล้ว
เนาะ
ความพิเศษในคอนเสิร์ตก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกัน
อันนี้เกินคาดยิ่งกว่าอีกค่ะ
ยิ่งกว่าด้วยโอ้
เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ต มันไม่ใช่เพลง
เออ
เพลงนี่มันอาจจะทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากไม่ได้ แต่ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยรับรองว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นได้เห็น
ค่ะ
อืม
แน่นอน
อืมนี่
หรือแบบแฟนคลับเคยดูในบ้านนะอะไรบางอย่างไม่ต้องคาดเพราะมันจะอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
ใช่
เออ
ใช่ไหมมันต้องมีความพิเศษ
จะไม่เหมือนคอนเสิร์ตทั่วไปครับ
ค่ะ
เออ
อ่า
ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่กำลังแบบว่าฟิตซ้อมกันอยู่
เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างตอนซ้อมตอนนี้ซ้อมอะไรกันอยู่บ้าง
ไปถึงไหนแล้วฮะความพร้อม
ก็ ความพร้อมตอนนี้ก็พอประมาณหนึ่งแล้วครับก็คือ
เลย
เราก็ได้ไปเรียนร้องเพลงหรือว่าเรียนเต้นในทุกๆวันอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงกำลังแบบว่าปรับเพลงที่จะใช้ในคอนเสิร์ตคุยว่าเราจะเอาแนวไหนที่มันจะดูออกมาแล้วดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
โอ้โหชอบคำนี้จังเลยแบบแนวไหนก็ได้แต่ขอที่แบบทำออกมาแล้วดีที่สุด
มันต้องตรงไง
แล้วก็ตรงกับทุกคนด้วยนั่นเอง่
ใช
แอบรู้มาอีกดิฉันรู้มาเยอะค่ะคุณค่ะ
นี่แฟนคลับหรือเปล่านี่คุณเป็นแฟนคลับใช่ไหมบอกมา
มาค่ะว่าป้าแจ๋ วนั้นมีการท้าบทามน้องไอซ์
เหรอคะ
ใช่ไหม
หนูยังไม่รู้
อ้าวทำไมฉันรู้ล่ะฉันเก่ง
เออเห็นไหม
โอเค
เลยอ่ะ
พี่รู้พี่บอกหนูหน่อยค่ะ
แอบว่ามีท้าบทามว่าเอ๊ะแบบว่าจะมีละครหรือเปล่าอะไรอย่าง
ละครหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
เงี้ยเหมือนแบบว่าป้าแจ๋วเขาก็มองเอาไว้อยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของละครล่ะถ้าเกิดทั้งสามคนมีโอกาส
อยากเล่นได้เล่นอะไรอย่างงี้
จะได้ไปเล่นอยากเล่นบทไหนยังไง
ก็คือถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คืออยากเล่นอยู่แล้วค่ะทุกบทเลยเพราะว่าตอนที่อยู่ในบ้าน AF เนี่ยก็มีโอกาสได้เล่นทั้งละครสั้นทั้งละครเวทีแล้วก็แบบบทที่ได้เนี่ยมันมีหลาย
ค่ะ
character มากรวมถึงในคลาส acting ด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันก็ท้าทายทุกบทแล้วก็มันก็น่าเล่นทุกบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากเล่นที่สุดคงจะเป็นบทแบบว่า ร้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ถนัดละ
ถนัด
ร้ายๆหน่อย
น่าให้น่าให้
ร้ายๆจิกๆนิดนึง
หน้าให้
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นนางเอกให้ลูก
หนังตาเจ๊ตกไม่ได้
ความจริงหนูก็อยากเป็นนางเอกถึงหน้าไม่ให้แต่ใจหนูรักมาก
เอาจริงเหรอ
บ้านในสมัยนี้นะคะ
ไม่เราเป็นนางเอกนี่ไง
คนปัจจุบันต้องลายนะจ๊ะไม่ลายไม่เกิด
นางเอกเนี่ยอย่ายอมนางร้ายไงนางเอกต้องบอกว่าเขาเรียกนะกระดูกเบอร์เดียวกันกับนางร้าย
นางเอกบูบูอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นะ
อะไรอย่างนี้โซลาถ้าแบบมีโอกาสเล่นละครอยากเล่นบทไหน
บทไหนก็ได้ครับแล้วแต่ป้าแจ๋วเมตตาครับ
โอ้
เอ้ย
น่ารักอย่างเงี้ยแหละ
พี่ว่าแบบว่าเป็นอารมณ์แบบหลงรักนางเอกหรือเป็นน้องชายนางเอกน่าจะน่ารักดี
อย่างเงี้ยได้แหละอย่างเงี้ยเอามาใบอีกคนนึงใบอีกคนนึง
อะไรอย่างเงี้ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ของไบร์ทก็อะไรก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าให้ตรง เหมือนเราก็ได้แสดงบนเวทีที่ AF แล้วครับก็น่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
character แบบซื่อๆอะไรอย่างนี้
ซื่อๆน่ารักน่ารัก
แต่ว่าถ้าได้แบบอื่นก็อยากทดลองดูด้วยครับ
พระเอกบ้านๆไง
อ่ะก็ต้องรอติดตามต่อไปละกันนะคะสำหรับ
ใช่นะ
ผลงานต่อๆไปในอนาคตนะคะของน้องๆนั่นเองนะคะทุกคนเลยทั้งสองคนใครเป็นแฟนคลับเชียร์กันมาตั้งแต่วีคแรกสัปดาห์แรกเห็นความลำบากเห็นน้ำตาเห็นรอยยิ้มของน้องๆก็รอเชียร์กันต่อไปละกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย้น้องๆมาเจอพวกเราทั้งทีค่ะพร้อมกับอัลบั้มแล้วก็รวมซิงเกิลแล้วก็คอนเสิร์ตให้ฝากกันหน่อยดีกว่าว่า
เออ ถูกต้อง เนาะ ใช่แล ว
หลายๆคนที่เราติดตามกันอยู่เนี่ยจะสามารถไปดูคอนเสิร์ตได้ยังไงอัลบั้มออกมาเมื่อไหร่
ติดตามยังไง
ค่ะก็ อยากฝากนะคะให้ทุกคนนะคะติดตามอัลบั้มของพวกเรานะคะ True AF9 เกินคาดรวมถึงคอนเสิร์ตด้วยนะคะในวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีก็คอนเสิร์ตนี้นะคะพวกเราทั้ง 12 คนเนี่ยก็ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณนะคะแฟนๆ AF ทุกคนที่โหวตแล้วก็เชียร์พวกเรามาตลอดก็รับรองว่าที่ทุกคนเคยดูเรามาตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ดูเราในคอนเสิร์ต Thunderdome ทุกวันเสาร์เนี่ยก็ จะมีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็ตอบแทนที่ทุกๆคนอยากเห็น แล้วก็เฝ้ารอดูแน่นอนค่ะ กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
อ่ะ
อ่า
ให้โซ่ระบายพูดนิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
กุบกิบกุบกิบ
ก็
น้อง
ก็
ยังไงดีนะเพื่อนฝากไปครบแล้ว
ฝากหน่อยฝาก
ธรรมดา
อย่าง
หน่อย
เป็นธรรมดา
ที่พี่ไอพูดครับคอนเสิร์ตเราไม่ธรรมดาแน่นอนฮะ แล้วก็รีบๆจองตั๋วนะครับบอกไว้ก่อนนะ
เออ
ใช่แล้วนะสำหรับ
ตอนนี้ใกล้ใกล้เต็มแล้วนะ
รีบจอง
ใกล้แล้วใช่ไหม
อ่าโซ่นิดนึง
ยังไม่ได้เปิดจองเลย
เออ
ไม่
วงในไงมันจะมีจองข้างในก่อนไง
มีจองในแฟนคลับ
booking
อ่
แล้ว
ข้างใน
อ๋อครับก็
า เอา
อยากให้มา <coughs> เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวันที่ 27 ตุลาคมนี้
ครับ
พวกเราตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้มากเลยครับ
ครับ
เอาละค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะสำหรับน้องๆ AF9 นั่นเองนะผ่านมา 9 ปีเต็มแล้วสำหรับรายการ Reality Show อันดับหนึ่งของประเทศไทย 24 ชั่วโมงใครนะที่ติดตามตั้งแต่ในบ้าน 24 ชั่วโมงตอนนี้น้องๆออกมาแล้วเพราะฉะนั้นติดตามให้กำลังใจกันได้สำหรับ
ค่ะ
AF9 9 เกินฝันใช่ไหม9เกินคาด 27 ตุลาคมนี้ไปพบความเรียกว่าเกินคาดนะอะไรหลายๆอย่างที่คุณคาดหวังไว้หรือยังไม่ได้เห็นแบบเต็ม steam งานนี้คุณได้เห็นอย่างเต็มที่แน่เลยจะเป็นน้องไอซ์น้องโซและน้องไบรท์จ้า
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
รีบๆจองหมดแล้วจะเสียใจ
ใช่แล้วนะ
นะจ๊
ได
จ๊ะ
ะ
เอาล่ะตอนนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับ
้
Dara Daily News ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อ